อันนี้เป็นทีมที่สี่แล้วนะคะ
ครับท่านนายกมาร้องให้กำลังใจข้างเวทีเลย
ข้างเวทีเลยนะคะขอบคุณ
ท่านนายกชันธรรมนะครับ
ท่านนายกชัดธรรมรายกลางเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
แต่ยังไม่เห็นท่านกำนันเด้อ
ผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ทุกอบตเลย
ครับ
เมืองเกษตรก็มาในโทนสีชมพูเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามไม่แพ้อบตอื่น
เช็คไมค์ร้องเช็คไมค์
ค่ะ
พร้อมเลยนะครับ ทำไมตรงไหนไม่ได้บอกน้องๆนะครับ กองเชียร์จะพึ่งไปไหนนะครับ เพียงแค่สี่ทีมอยู่เลย นะครับสี่ตำบลอยู่เลยนะครับ
สี่ทีมแต่เข้มข้นเหลือเกินค่ะ จริงๆถ้าเวลาเหลือเราอยากให้ท่านกรรมการคอมเมนต์แต่ว่าเราเวลาเรามีจำกัดค่ะผอ.คะกรรมการก็เลยคอมเมนต์ในใจไปก่อน เดี๋ยวรอบชิงค่อยคอมเมนต์เนาะ
ครับเดี๋ยวเรา ต้องขยับ หนีนางรำนะครับ
ไม่บ่ดัง
เดี๋ยวค่ะ
บอกน้อง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เมืองพริกงามน้ำใต้ดินทินมโหรีครัวมีอร่อย นี่คือคำขวัญของตำบลเมืองเกษตร สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอท่านสจและท่านคณะกรรมการและก็ท่านผู้ชมที่มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้ตำบลเมืองเกษตรจะได้มาแสดงการละเล่นลำโทนเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านดั้งเดิม ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
พี่หนุ่มสุรินทร์หลงรักอยู่ถิ่นบ้านดอนที่พี่จะมาหลอกล้อสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี น้องสวยจังหู ชมตรูน่ารักผู้จี บ้องสระเนียงนั้นเท่าชีวีตัวพี่นี้พูดออกจากใจ ได้มาเที่ยวงานสาวพระพี่จำได้ดีน้องเดินควงกับพี่สบตาปรีแม่นางสดใส หยุดตั้งแต่เนียงสาวผู้เปรียงเมื่อบังสไร น้องบนถึงพี่บางไม้ สาวเมืองใต้นางรุมโน รา เราเอ๋ยเนียงสไร สาวใต้ไปหมายยุพิน อยากชวนเจ้าไปสุรินทร์
จ้า
ให้ถึงถิ่นบ้านพี่สักคราว
จ้า
เต้าเจ๊กำไรซองสาวเอ้ยฟ้ารอยราสา ละคอยไปเรโนราเมื่อกลับมาสุราษฎร์ธา นี
ค่ะ
พี่หนุ่มสุรินทร์ รักสาวสุราษฎร์จริงใจ ไม่รู้กันเท่าไรจงเชื่อใจเธอน้องคนดี พี่หนุ่มสุรินทร์ไม่เล่นลิ้นเพราะเชื่อว่าจริงรักสาวสุราษฎร์ธานีจากใจพี่หนุ่มเมืองสุรินทร์
จันวันเพ็ญ ลอยเด่นและอยู่บนนภา จันวันเพ็ญ ลอยเด่นและอยู่บนนภา จันเจ้าขาไม่ส่องแสงมาให้ข้าบังเลย เดินอยู่เดียวเปล่าเปลี่ยวละหัวใจอาวรณ์ เดินอยู่เดียวเปล่าเปลี่ยวละหัวใจอาวรณ์ เธอช่างมาตัดรอน เธอช่างมาตัดรอนไปเสียก่อนตอนจากไกล พวงมาลัยดูหรือมาไกล จากน้อง พวงมาลัยดูหรือมาไกล จากน้อง ลอยละลอง ลอยละลองจะเข้าห้องไหนเอ่ย จันวันเพ็ญ ลอยเด่นและอยู่บนนภา จันวันเพ็ญ ลอยเด่นและอยู่บนนภา จันเจ้าขาไม่ส่องแสงมาให้ข้าบังเลย เดินอยู่เดียวเปล่าเปลี่ยวละหัวใจอาวรณ์ เดินอยู่เดียวเปล่าเปลี่ยวละหัวใจอาวรณ์ เธอช่างมาตัดรอน เธอช่างมาตัดรอนไปเสียก่อนตอนจากไกล พวงมาลัยดูหรือมาไกล จากน้อง พวงมาลัยดูหรือมาไกล จากน้อง ลอยละลอง ลอยละลองจะเข้าห้องไหนเอ่ย นกเขามาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมองคู่นี้สมกันก็หรือไม่ คู่นี้สมกันก็หรือไม่พี่น้องชาวไทยช่วยกันแลมอง ตามองตา สายตาแล้วก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่า หัวใจ จะว่ารักฉันก็ไม่รัก จะว่าหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดทนเธอไม่ได้ เธอละจะงามวิไล เธอละจะงามวิไลเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมาเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา ไปเที่ยวโคราชกันเถอะ ยังเปิดก็ไปดูพี่ไม้ พี่ไม้แล้วก็มีใสงามใสงามมีแต่งามใหญ่ใหญ่ รากหอยแล้วก็หอยระยา เขาท่านาดูจะดอกเด เบื่อใจก็ไปดูปราสาทปราสาทหินอยู่พี่ไม้ หินมีแต่ก้อนใหญ่ใหญ่ สร้างไว้กระเทินกันแล้วก็พึก เห็นแล้วก็เป็นหนาสยือ งามใจท่านจะดอกเด ไม่งั้นก็ไปบ้านด่านเกวียน ด่านเกวียนที่เขาปั้นดินเผา ปั้นนกปั้นกาปั้นเต่าปั้นแล้วก็เผาแล้วตะพึดนะตะพือ พวกฝรั่งเขายังมาซื้อ พวกฝรั่งเขายังมาซื้อเขาใช้ฝีมือปั้นคือจะดอกเดเขาใช้ฝีมือปั้นคือจะดอกเด ถึงยังไงก็ไปไหวยาโม ยาโมเมืองราชสีมา ปั้นเป็นแล้วสตรีใจกล้า คุณย่าท่านเป็นคนโบราณถึงปีแล้วก็ต้องมีงานก็มาเที่ยวกันมาทันจะดอกเดก็มาเที่ยวกันมาทันจะดอกเด
เธอได้สวยตลอดปีถึงมีลูกสี่เธอนั้นก็ยังสวยเธอสวมเสื้อคอย้วยแต่งทรงผม เฝ้าแอบชมเมียพอเพลินเดินเมื่อ เรานั้นเหมือนคนเซ่อเจอแต่พี่กิเลส เมื่อเดินควงพวกทั้งปวงหายเฮ พวกเราไม่เก รักรันเรพันผู เจอ คนดีก็ไม่ได้ชม รักใครโดดต้อง ลวงสักแทบหมดตัวดูแล้วช่างเวียนหัวโอ้อับเฉา พี่ชอบเราอายุคราวคุณแม่ สวยเหลือทนคนแก่ มาแอบรักกันใหญ่ ได้มีดีแล้วพี่ดีไม่ได้ จะทำชะไหนช้ำดวงใจ จริงๆพอกันที่รักที่หลอกลวงฟื้ ใจไม่ห่วงพอแล้วเรื่องผู้หญิง ความรักหักใจทิ้ง จะอะไร อยู่มันไปทนช้ำใจ ทนเศร้า ลืมขอลืมเรื่องเก่าใครไม่รักเราแน่ โอ้ ผู้หญิงที่รักเราจริงคือแม่ แน่นอนเที่ยงแท้รักของเมียชื่นใจ นาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีพอปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นา เก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเวลาเสียที่นาฟรีฟรีลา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  ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองยัง ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าพวงจิโก้ ฮิปโปฮิปปี้เหมือนใจกันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชาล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 า ลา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  ตัวพี่เองไม่ใช่พี่เบ่งทับถม เหมือนข้าวพันธุ์ผสมกรมการข้าวจัดมา ให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นคนละเมืองดีลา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  ลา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 
ตัวพี่เองไม่ใช่พี่เบ่งทับถมเหมือนข้าวพันธุ์ผสมกรมการข้าว ให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจึงได้เป็นพลเมืองดีลาลา
ลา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  ลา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 
เอ้าดีมาดีดี
โอ้โห
เสียงปรบมือให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเกษตรครับเดี๋ยวยืนถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อนท่านเชิญท่าน